วันนี้มีเพื่อนๆมาเที่ยวที่บ้านค่ะ แม่ก็เลยจะจัดเมนูบ้านๆให้กินกัน กับวัตถุดิบที่แม่หาเองมากับมือเลยค่ะ เมนูแรกไปทำกันเลยกับแกงส้มปลาสาก แกงส้มวันนี้แม่ก็จะใส่หน่อไม้ดองแล้วก็สับปะรดค่ะ แม่ละลายน้ำแกงแล้วก็ใส่หน่อไม้กับสับปะรดลงไปก่อนเลย จากนั้นก็รอน้ำแกงเดือด น้ำแกงเดือดก็ตามด้วยปลาสากแบบสดๆกันไปเลยค่ะ แม่บอกว่าเพื่อนๆมาได้กินแกงส้มปลาสากแบบสดๆ รับรองว่าจะติดใจแน่นอนค่ะ แม่ใส่น้ำมะขามเปียกตั้งแต่ตอนละลายน้ำแกงแล้วนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ เมนูแรกก็เสร็จแล้วค่ะ กับแกงส้มปลาสาก เดี๋ยวไปทำเมนูต่อไปกันเลยค่ะ แม่ก็ทอดปลาต่อเลยค่ะ เพื่อนๆได้เข้ามาชมช่องแอนแล้วเห็นเมนูปลาบ่อยๆ ไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะ เพราะว่าแม่แอนเป็นคนที่ชอบตกปลามากๆค่ะ ว่างไม่ได้แกก็จะไปหาแหล่งตกปลาตลอดเลยค่ะ เลยเป็นโชคดีของแอนได้กินปลาสดๆตลอดเลย ทอดปลาเสร็จแล้วแม่ก็มาทอดปลากุเลาเค็มต่อค่ะ โรยพริกขี้หนูซอย หอมแดงซอย แล้วก็บีบมะนาวลงไป บอกเลยว่าอร่อยแน่นอน วันนี้ก็เมนูจัดเต็มพร้อมต้อนรับเพื่อนๆค่ะ